ฮัลโหล test วันนี้อยู่กับผม kiri cookie แล้วก็ deck เลียนอน วันนี้ผมจะมาแนะนำเลียนอนที่เติมแค่ศูนย์หก แบบแนะนำวิธีการจัดส่วนวิธีการเล่นก็อาจจะโชว์ให้ดูนิดหน่อย มา เริ่มอย่างแรกเลย เดี๋ยวก่อน ย้ำนะว่าเติมแค่ศูนย์หกเท่านั้น ถ้าเกิดไม่ได้เติมพวกกล่องเก่า บางอันก็ ไปหาเติม อันนี้แค่เติมแค่ศูนย์หก ตัว ลายลายใส่เป็น มหาขบวนพาเหรดแห่งดอกไม้ที่บานสะพรั่งเลียนอน แล้วก็ใส่ท่วงทำนองอันงดงาม เลเทน่าเกรดสอง สามสอง เกรดสองสามารถเป็น ตัวอะไรก็ได้ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ ส่วนความสามารถเดี๋ยวจะแปะเป็นการ์ดไว้ให้เอา เกรดหนึ่งใส่เป็น การผลิบานแห่งเสียงอันไพเราะกาเซีย เอาล่ะไลลายสองหนึ่งสามารถเป็นของซอก้าก็ได้ อันนี้ไม่ห้าม แล้วก็พวกประกาศสายลมดูดูไม้ไม้ผีคอนฟี่ เหมือนกันใส่เหมือนสองหนึ่ง ได้เลยว่าจะใส่เป็นของซอก้า ของใครก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเกิด ถ้าเกิดซื้อกล่องแบบไอ้กล่องที่มันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ จะได้ กล่องใส่การ์ดแล้วก็กระจกก็หากระจกมาใส่แทน พี จี หนึ่งไปก็ได้ แล้วก็ใส่ เกรดสามคนนี้ ไปสามใบ เพื่อเป็น Persona Light Persona Light คืออะไรก็คือการ ถ้าเกิด ride เกรดสามแล้ว แล้ว turn ต่อไปยังยังรอดอยู่ ก็ มี เกรดสามตัวนี้สามารถ Persona Ride เพื่อบวกพลังให้ พัน ไม่หมื่นหนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เทค เขาจะบ้าหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดจากบนมือ คนหนึ่งใบ call การ์ด ใบนั้นลง ช่อง rear หรือทิ้งการ์ดใบนั้นก็ได้ แล้วก็ text auto เมื่อ unit นี้โจมตี ย้ำว่ามันต้องอยู่ช่อง van soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดหนึ่งทิ้งการ์ดบนมือ boost unit เอา unit แถวหลังสามใบมา boost แล้วก็ ถ้าทำการ boost ด้วย unit สามใบหรือมากกว่า บวกหนึ่งได้สามารถได้เช็คได้สามรอบ จบการต่อสู้นั้นเมื่อการ เมื่อ และเมื่อจบการต่อสู้นั้น stand rear guard ด้าน หลังสองใบ ก็คือสามารถ stand ซ้ายกับขวาได้ อืม แล้วก็ใส่คนนี้ Goldfield Dragon ไปสี่ใบ อันนี้แบบซื้อ starter ไม่ ซื้อ deck เริ่มต้นมาด้วยนะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า คุณมี rear guard แถวหลังสามใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ power บวกอีกหมื่นจนจบการต่อสู้ เป็นไดที่แบบ เอามาใช้แก้ขัดไปก่อน เกรดสามหมดแล้ว นะ ขอแล้วสัก แล้วก็ตัวต่อไป Unbeat Dragon ใส่ไปสามไม่ใส่ไปสองใส่สองเอาไว้แบบ เดี๋ยวอ่านเทคให้เมื่อ unit นี้ intercept ถ้าแถว หลังของคุณมี rear guard เกรดหนึ่ง หรือต่ำกว่า สองใบ หรือมากกว่า unit นี้ได้รับ shield อีกหมื่นหนึ่งจนจบ การต่อสู้ เอาไว้แบบมากันเพิ่มก็ได้ เกรดสองก็ใส่แค่ตัวนี้ไปก่อนชั่วคราวเพราะ ของศูนย์หกมันแบบเกรดสองกับเกรดสามมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยเอาของเก่ามาลิ ไอกล่องเริ่มต้นมาใช้ คนนี้ก็ใส่ ชื่อว่าจังหวะอัน ลำเลิง อิบาร่าใส่ไปสี่ เอาไว้เติม soul ให้กับ vanguard ของเรา เทคเมื่อ โจมตี vanguard ในการต่อสู้ unit ที่ unit นี้ boost นำการ์ดเกรดสองหรือ ต่ำกว่าจากบนมือเราหนึ่งใบ เข้า soul van แล้วก็จั่วคืนหนึ่งใบ ไว้เติม soul และคนต่อไป Performation ได อันท่าอาจจะอ่านผิดไปบ้างเพราะอ่านไม่ค่อยถูกก็จะเป็นคนนี้ ไปสี่ใบ เทคทำอะไรได้ มีอยู่สองเทค เมื่อ unit นี้ลงสนามในช่อง rear จากบนมือ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งเลือกการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่า จาก drop zone คุณหนึ่งใบ call ลงมา ใน turn นี้ถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าในแถวหลังสองใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power ไม่ได้ละตัว power ก็ได้แหละ อีกห้าพันเอามาใช้งานได้ดีมาก แล้วก็ ใส่ไปเลยคาโตเดียดากอนเป็น พี จี ที่ไม่ทิ้งมือ ถ้าเกิดย้ำนะ พี จี ไม่ทิ้งมือ บางอันเทคยังไงก็ไม่รู้ แต่อันนี้มันต้องมีมือแบบมือสองใบ มี Perfect Guard หนึ่งใบ หรือว่าอันนี้หนึ่งใบ ถ้าเกิดปาอันนี้ไปปุ๊บ เราไม่ต้องทิ้งอันนี้ก็ได้ เพราะถ้าเกิดมือเราไม่เกินสองใบ แค่นั้น และการ์ดเกรดหนึ่งหมดจังวะ อ่ะเจอละ อันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ก็ไปใส่เป็นตัวอื่น มาซีเดบิลเพียริเต้ใส่ไปสอง ใน turn คุณ ถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจำนวนสามใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพาวบวกอีกห้าพันหมดละ เนื่องจากเรียนอน มันเก่งด้วยเพราะพวกเกรดหนึ่ง แต่จะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่าจะเติมตอนขึ้นเกรดสามแล้วจะมีเกรดหนึ่งทุกใบอยู่ด้านหลัง ก็เลยจะพาเข้ามาสู่ออเดอร์ที่จะช่วยเติมมือ และกองหลังไม่แถวหลัง อันแรก เอ่อ Happy Demil อันนี้อ่านไม่ค่อยถูก for ใส่ไปสามเทคทำอะไรได้ ใน turn คุณ มีเรียนอนในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เปิดเจ็ดเลือก unit เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากในนั้นสองใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear สามารถลงช่อง rear ตรง ก็คือซ้ายขวา ซ้ายล่างขวาล่างและกลางล่างได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเข้า ใส่ไปสามใบ แล้วก็จะเป็นออเดอร์ของซอก้าที่ใส่มาเสริมสักหน่อย ความหอมหวานนั้นจะกลายเป็นฝันร้าย counter blast หนึ่งใส่ไปสอง counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วการ์ดโด top กอง สามารถเอาไว้ด้านบนก็ได้ หรือว่าจะเอาลง drop zone ไป แล้วก็ ภายในค่ำคืนอันมืดมิดความโกรธแค้นจะเย็นจะเยือก ใส่ไปสอง เทค soul blast หนึ่ง เปิดสามเลือกการ์ดหนึ่งใบจาก กองเรา ทิ้งการ์ดไปนั้น และสับกอง เลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone แล้วก็ call ลงช่อง rear guard อันนี้เอาไว้ call จากกอง อันนี้เอาไว้ จั่วและดูใบบนสุดว่าจะทิ้งหรือว่า ถ้าเกิดทิ้ง เธอหน้าก็สามารถเล่นใบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ทิ้งก็ได้โดยเทคของคนนี้ได้ แล้วก็ออเดอร์หมดแล้ว ใส่ออเดอร์มาแค่นี้พอ ที่เหลือมันเปลือง แล้วก็ ต่อไปที่พวกเราจะใส่นั้นก็คือ trigger ใส่ได้สูงสุด สิบหก ใบ ห้ามน้อยหรือว่าห้ามมากเกินไป อันแรกก็คือ Over Trigger ใส่ไปหนึ่ง แนะนำถ้าเกิดไม่ใช่ deck เกรดเขียวก็ อาจจะใส่ Over ของสีนั้นไปเลยก็ได้ไม่ก็ใช้ Over ปกติไปก่อน เดี๋ยวเอาหน้าตา Over ปกติให้ดู Over ปกติจะมีสองหน้าตา ก็คือ หน้าตาไปนี้ เอ่อ อีกใบหนึ่ง บัตรอะไร บัตรอะไรแล้วกู ขอโทษด้วย อีกใบหนึ่งไม่มี ไม่ทำหาย ก็ ใส่เป็น over เขียวไป แล้วก็ trigger ไปต่อไปที่ใส่ก็คือ force ทำให้แถวหน้าของพวกเราบวกหมื่นเป็นไงนะ ใส่ front เข้าไปสองใบ over หนึ่งใบ แล้วก็ ใส่ ดอไปสามใบ แล้วก็ใส่ฮิวไป สี่ใบ ใส่ critical trigger ไปหกใบ ที่จริงสามารถเอา ใส่ force สาม เปลี่ยนจาก draw เป็น force แล้วก็เปลี่ยน draw อีกสองใบเป็น cri ก็ได้ เพราะว่า ถ้าเกิดควรจะเล่นเรียนอนแบบสายฟาดแรงๆก็ได้ แต่ไม่รับประกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ อ่ะ deck ก็จบไปแล้ว ส่วนวิธีการเล่น เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดู ขอเวลาสักครู่ เอาล่ะ มาในส่วนวิธีการเล่น ถ้าเกิด เอ่อ ให้โปรบอร์ดเกรดศูนย์จนไปถึงเกรดสามให้ดู อ่ะ ชึบ หกใบ ชึบ ให้เปลี่ยนจาก มือแบบนี้เปลี่ยนสองใบ นำเข้าใต้กองจั่วคืนสองใบ โอ้ คุณพระสวย อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน แล้วก็ จั่ว อ่ะ เรียนอน ทิ้งเป็นนี่ แล้วก็ไร้เกตหนึ่ง สามารถผ่านเธอเลยก็ได้หรือว่าได้ออเดอร์คนนี้ไป แต่แนะนำอย่าเพิ่งไล่ไปเลยดีกว่า เพราะ มันแบบจะไม่มีพวกเกรดหนึ่งเยอะในดอกก็ผ่านเทิร์นอ่ะ เขาทำอะไรเสร็จดีมา คิดเกอร์ทิกเกอร์แค่แหวนพลังให้แหวนอืม อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็จั่วหนึ่ง ทีนี้ก็ อ่ะ ทิ้ง แล้วก็ไล่ เทคเกตหนึ่งทำงาน คอตัวเองออกมาจากโซ อืม แล้วก็ เนื่องจากเรือนอนช่วงแรกๆอาจจะ โชว์น้อยก็ แต่ถ้าเกิดเปิดมาโม่ได้ตัวเติมโซก็ดี อย่างนั้นขอใช้ออเดอร์ ภายในความมืดมิด โซบะหนึ่ง เปิด top deck สาม โอ้ มั่วทิ้งที่เหลือ อืม สับกอง แล้วก็ อ่ะ มา แล้วก็แวนตี บูท เสร็จแล้วก็ได้เช็คดอก พลังข้างจั่วหนึ่ง อ่าชิต เอามากาด แล้วก็นำ อย่าเพิ่ง ข้างตี ถ้าเกิดฮิตก็ นำเข้าโซไป แล้วก็จั่วคืน อ่า ผ่านเทิร์น แล้วก็ ฝั่งนู้นตีมา กาดไป แล้วก็ ถ้าเกิดเขาตีอีกก็ อ่ะ จึง ผ่านเทิร์นก็จะ ทิ้ง ทิ้งเป็นอันนี้ ได้เกรดสาม เทคเกตสองทำงานแต่ใช้ไหม ไม่ เพราะว่าแค่นี้ก็ดีอยู่แล้ว กดเทคเกตสามเลย counter blast หนึ่งจั่วหนึ่ง แล้วก็ call rear guard เกรดหนึ่งอ่ะ call มา หรือต่ำกว่า อันนี้ขอไล่ครับ counter blast หนึ่ง จั่วหนึ่งโอ้ ดู top deck ไว้ด้านบน แล้วก็ อืมอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ให้เลียนอนตี กดเทคเลียนอน soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง แล้วก็ เอาแถวหลังสามใบ boost มาได้เช็ค critical trigger คีให้ van พลังให้ข้าง ถ้าเกิดเขาไม่ perfect guard เช็คอีกใบสามได้แค่เล่นประมาณนี้ ก็คือจะวนเกรดหนึ่งจากกองแล้วก็อาจจะมีออเดอร์ที่วนเกรดหนึ่งจาก drop zone เพื่อให้ deck นี้มันแบบเล่นได้ง่ายขึ้นปูบอร์ดได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดเจอคุกก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับของการเล่นเลียนอน แบบเลียนอนปกติที่เติมแค่ ศูนย์หก ถ้าเกิดมีใครถามว่าเติมตัวนี้ดีไหมพี่ตัวโน้นดีไหม เอ่อ อันนี้ตามใจเลยแค่ขอให้รู้ว่า ไม่แค่เติมแค่ศูนย์หกส่วนอันอื่น เดี๋ยวจะไปเติมและอาจจะเอามาลงอีกรอบ แบบพวกเติมของเก่าอะไรบ้างอีกมากมายปลาปลาแค่นี้ แล้วก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย